โอเคครับ ก็ต้องงดหวัดดีทุกคน วันนี้พี่จะมาสุ่มกล้ามทอง
I'll put a little beat into you.
หรือ กล้ามฟ้า เดี๋ยวมาดูกันงบ 1,050 เพชร จะได้ไหม ก่อนที่จะไปรับชั่วโมง พี่มีร้านขายบัตรสร้างห้อง มาแนะนำครับ ทุกคน สร้างโอนกด หรือ
I'll put a little beat into you.
โอนสร้างกด แล้วแต่ทุกคนสะดวก ไม่เกรียนไม่โกง 100% ถ้าแอดมินโกงมาบอกพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่ยินดีคืน เงินให้
I'll put a little beat into you.
นี้เลยครับ ซื้อกันได้เลย ให้พิมพ์คำว่าบัตรสร้างห้อง หรือเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ตากลิฟต์ร้านนี้ไม่โกงจริงๆ โอเค เริ่มสุ่มกันได้เลยครับ เฮ้ยรอบแรกได้เลยเกินไป รอบ3ก็ได้ถือว่าคุ้มนะ แลกกล้ามฟ้าดีกว่า
É hora do show.
ทุกคนว่าคุ้มไหม 1,050 เพชร ได้ 2 พิมพ์เขียว ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.